โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้มีลูกค้ามาจ้างทำขวานทองนะครับ ผมก็เลยจะทำคลิปวิธีสอนทำขวานทองยังไงให้เสร็จภายใน1วันนะครับ ก็คือ มาที่ quest ก่อน ผมจะข้ามตรง Begin Quest ไปเลยนะครับ เพราะว่านี้น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้ว ก็มาที่ Metal นะครับ มาเลือกธาตุ สมมุติว่า เราทำตอนเช้าก็คือ8โมงเช้าเนาะ ก็มาแลกเป็นบาเรียมก่อน พอแลกเป็นบาเรียมเสร็จแล้วไปไหนต่อใช่ไหม เราก็มาทำ Spirit Orb นะครับ ให้ครบ 10,000อาจจะไม่ต้องครบ 10,000 ก็ได้ พอ 11 โมงให้เราออกเซิร์ฟเข้าใหม่ เพื่อที่จะมาทำ quest นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Gold เสร็จแล้วปุ๊บพอเราเลือกเป็น Gold เราก็มาฟาร์ม quest เนี้ยที่ผมสอง quest เนี้ยที่ผมบอกให้มันครบ 10,000 พอ15,000พอ 10,500แล้วยังไงต่อใช่ไหม เราทำเป็นบาเรียมมาแล้ว เราก็มาแลกค้อนก่อนเลยอย่างแรกมาแลกค้อน เอ้ยไม่ใช่ผมไอ้พูดผิดพอเราฟาร์มครบ 10,500 แล้วใช่ปะ เราก็ ไปทำตามขั้นตอนมาครับ ที่มันจะมี quest ตรงนี้ให้กดก็คือให้ไปทำธาตุอะไรให้เสร็จปุ๊บให้มันปลด quest Weapon Kit ใช่ไหม พอปลด quest นี้ ทำไปเลยครับอย่างละ2เนี่ย2 quest นี้อย่างละ2อย่างละ2แล้วก็ ultimate เนี่ย3รอบทำ quest นี้3รอบ เพื่อที่จะ เอาถุง มาแลกเป็น ค้อนก่อน เป็นค้อน พอเราแลกเป็นค้อนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาโกไปทำตาม quest มันนะครับ เอาโกไปแลกมาเป็น Blood Source เป็น Blood Source พอแลกเป็น Blood Source แล้วแค่นี้แหละครับ เสร็จเลยวันเดียว ผมการันตีเสร็จภายในวันเดียว ถ้าขยันทำทั้งวันนะ วันเดียวเสร็จ หรือ ถ้าสมมติว่าไอ้เหี้ยกูทำหลัง 11 โมงแล้วต้องทำยังไง ทำหลัง 11 โมงใช่ไหม มานี่เลยครับ ทำเป็นโกเลยครับ ทำเป็นทองเลย แล้วก็พอทำเป็นทองเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะมายากตรงนี้ละ ตรง Weapon Kit ก็คือเราต้องฟาร์ม quest เนี้ยจนกว่า Bright Aura เนี่ย มันจะครบ 25 ถุงนะครับ ซึ่งไอ้ถุง2อันเนี้ยมันจะแถมมาอยู่แล้ว ทำ Bright Aura เนี่ยจนครบ 25 ถุง เพื่อที่จะ เอา Bright Aura มาแลกเป็นถุงนี้ แล้วเราก็จะทำ Blood Source ได้เลย พอเราทำ Blood Source เสร็จแล้ว ยังไงต่อใช่ไหม มาดู quest ขวานทองครับ ก็คือ เนี่ยมันต้องใช้ถุง Bright Aura 125 ถุง Million Aura 75 อ่ะประมาณนี้ Bright Aura เนี่ยเราฟาร์มจาก quest Blood Source ก็คือ quest นี้ใช่ไหม อ่ะเราฟาร์ม quest เนี้ยไปเรื่อยเลย จนถุง Bright Aura เนี่ยจะครบ 1,900 ถุง มันไม่ถึง 1,900 หรอกก็ประมาณ 1,800 นิดๆนะครับ ฟาร์ม quest เนี้ยยาวๆเลย แล้วก็ Spirit Orb เนี่ยมันจะได้เกือบตันเลย มันจะได้ประมาณ 30,000 40,000 ประมาณนี้ อาจจะได้เกินกว่านั้นนะครับ ซึ่ง มันสามารถเอามาแลก ถุง Bright Aura นี้ได้ครบ 75 ถุง แล้วก็ Royal เนี่ยมันเกินมาเยอะเลย เราก็แลกมา 250 แล้วเราก็จะส่ง quest นี้ได้ สรุปก็คือถ้าทำก่อน 11 โมงอาจจะทำสัก 7 โมง 8 โมงเนี่ย ผมแนะนำให้มา แลกเป็นบาเลียม แล้วก็โก ทำค้อนกับดาบ หรือถ้าทำหลัง 11 โมงให้แลกเป็นโก แล้วก็ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ตรง quest นี้ใช่ไหม ผมเห็นบางคนนะเขาไปฟาร์มที่ Battle Under B ผมแนะนำให้ ก่อนทำขวานทองเนี่ยมาเคลียร์ map นี้ก่อน Necropolis Dungeon เพื่อที่จะไปฟาร์มใน map นี้นะครับ แต่ผมขี้เกียจเดินไปหามังกรก็คือเนี่ยเราไปตรงนี้ใช่ไหมที่มันจะเป็นมังกร5หัว หลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่มั้งถ้ามาฟาร์ม map เอ๊ะถ้ามาตรง map นี้ เดี๋ยวผมเดินให้ดู ไปทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าเรามาตีตรงนี้คือมันตีได้5ตัวไง แต่ถ้าใครแบบยังคาร์ดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ ฟาร์ม Battle Under B ก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน เดินยาวเลย ให้มาฟาร์มตรงนี้ ก็คือเรื่องมันเยอะนิดนึง แต่ว่า ถ้ามีเพื่อนช่วยฟาร์มก็จะไวกว่า Battle Under B เพราะว่ามันได้ตี5ตัวเนาะ ก็โอเค สรุปอีกรอบหนึ่งก็คือ ทำหลังทำก่อน 11 โมง แลกบาเลียม ทำค้อน พอหลัง 11 โมงแลกโกทำ Blood Source แต่ถ้า ทำเริ่มช้าแล้วมาแลกโกเลย แล้วก็ทำตามที่ผมบอกอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าวันเดียวเสร็จแน่นอน ผมการันตี 24 ชั่วโมงเสร็จ โอเคครับ ก็ใครชอบก็กด Subscribe ด้วยแล้วกัน บ๊ายบาย